มหาวิหารหลวงพ่อทองคำนะครับ นี่วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปทองคำ สง่างามมากเลยครับ งามจริงๆ มีพระพุทธรูปทองคำสี่ทิศสี่ด้านนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น พระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนานะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ 892 ปีฮะ วัดพิพัฒน์มงคล ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยนะครับ ครับลุงแดงสวัสดีครับ ตอนนี้ลุงแดงพามาเที่ยวชมวัดพิพัฒน์มงคลนะ อยู่ที่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตรงนี้เป็นมหาวิหารหลวงพ่อทองคำนะครับ นี่ เราจะพาเข้าไปรับชมนะครับ ที่นี่วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ วัดพิพัฒน์มงคลนี่เป็นสถานที่สำคัญ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธ รูปทองคำ ซึ่งเป็นหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธรูปสุโขโพธิ์ทองนะฮะ เป็นทองคำแท้นะฮะ มีอายุกว่า 500 ปี น้ำหนัก 9 กิโล มีพระบรมสารีริกธาตุ รากขวัญซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา โดยสมเด็จพระมหานากะ สมเด็จพระมหานายกะ สมเด็จพระสังฆราชแห่งศรีลังกา ในนครแคนดี้ครับ ก็นำมาประดิษฐ์ไว้ที่นี่ ถาวรเลยนะครับ